เดี๋ยวพาไปดูพระแก้วมรกตองค์ที่ 7นะคะสวยมากทุกคน แล้วเดี๋ยวองค์สุดท้ายจะเปิดร่วมบุญนะอีกหนึ่งรอบเพราะว่าเงินในบัญชีไม่มีละเดี๋ยวเปิดสะพานบุญอันนี้ไม่ได้เปิดเพราะว่ารอบที่แล้วคนบริจาคกันล้นหลามมากทุกคนแคปค่ะ อันนี้องค์วันพฤหัสสีส้มนะคะเป็นองค์ที่7แล้ว ถ้าใครที่เพิ่งตามพี่แก้มบุ๋มมาค่ะก็คือทำตั้งแต่2562องค์แรกเนี่ยตั้งแต่พบพี่พีแรกๆเลย คือชีร่วมบุญมายาวนานมากนะคะทุกคนด้วยที่ติดตามมาก็ร่วมบุญกันมายาวนานมากๆสวยมากอันนี้สีส้มเนาะใครเกิดวันพฤหัสก็ น่าจะแบบ ถูกใจ ตั้งแต่ปี62จนมาปีนี้67 5ปีแล้วค่ะทุกคน5ปี7องค์ ก็จะมีบางปีที่แบบถวาย2องค์เพื่อรวบตึงเนาะ และเดี๋ยวองค์สุดท้ายสีดำเป็นพระแก้วมรกตเท่าหน้าตักคน32นิ้วไหมคะแล้วก็สีดำก็คือพุธกลางคืนเราเหลือแค่พุธกลางคืน พี่พีบอกว่าจะให้ไปถวายแถวบ้านพี่พีที่เขาจะไปเป็นแถวเรือนหอพุทธมณฑลสาย2นะคะอันนี้ก็แจ้งข่าวไว้เพราะว่า แถวบ้านพี่พีทพุทธมณฑลสาย2เนี่ยยังขาดพระแก้วมรกตอยู่ก็เดี๋ยวจะเอาไปพี่บอกว่าองค์สุดท้ายพี่พีทขอเป็นคนหาวัด ที่จะเอาไปไว้เขาบอกว่าจะไปไว้ใกล้เรือนหอเขานะคะก็เดี๋ยวรอเปิดองค์สุดท้ายนะคะ ใครฟังอะไรฉันเนี่ยฉันได้เสียงตัวเอง แปลกๆ ทำอะไรกันอยู่ถ่ายได้ไหมเนี่ย
มันไม่ส่งไปเมื่อกี้หนูบันทึกแล้ว
วัดตอนนี้อันนี้วัดใหม่ทองเสนแถวประชาชื่นแถวดุสิตค่ะ
มันไม่มีคำว่าส่งไฟล์ไป
พามายัง พี่บุ๋มมาเร็ว
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราสวดอีกหนึ่งรอบ
ยังไงดีอ่ะ มันส่งไปไม่ได้อะพี่พี
อยากร่วมบุญด้วยตามจิตศรัทธาได้ไหมได้บาทเดียว9 บาทก็ได้ค่ะ คือจริงๆอ่ะ ทำคนเดียวไม่ได้นะคะเพราะเป็นบุญใหญ่เป็นองค์ใหญ่ถ้าพี่บุ๋มถวายคนเดียวก็มันไม่ได้เนาะ การถวายอะไรใหญ่ๆต้องเป็นการร่วมบุญอะไรเงี้ย พี่พีตื่นหรือยังอ่ะ แต่คือนอนน้อยแต่หน้าคืออะไรอ่ะเอ็กโซโซมหรอ ดูดิ เธอ ในขณะที่คนอื่นคือดูหน้าชะนีสาว แล้วดูหน้าพระเอกหนุ่ม งงนะคะ คือพี่พีทหน้าใสมาก เหมือนคนนอนมาแล้ว10,000 ชั่วโมง
หมื่นชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าหน้าละเอียดมาก
เมื่อกี้นั่งสมาธิด้วย เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่พีทเหมือนจะหลับด้วย
เศร้า
เขาถามว่าจะไลฟ์คืนนี้ไหวไหมสรุปเราเลื่อนไหมคะ
ไม่ได้เลื่อน ช่วยกันซื้อด้วยนะครับคืนนี้
วันนี้ช่วยกันซื้อเลยคะ
ช่วยกันซื้อน้ำหอมด้วยนะครับปุยนุ่นนะเพราะเป็นการไลฟ์ครั้งแรก
เพราะเป็นการไลฟ์คนและไลฟ์ครั้งแรก
เจ้าของแบรนด์จะไม่ได้ไม่เสียใจนะ
ถ้าซื้อน้อยพี่พีก็เอาเงินตัวเองจ่าย
เนี่ยข
ที่เขาจ้างเรา
นาดนั้นเลยเหรอ
กด F เองใช่ จะไม่เสียหน้าไงพี่พี เขาบอกว่าพี่พีตาไม่ไหวละ พี่พีทน่ารักจัง พี่พีทหล่อ
โตยัง จะโตยัง
ยัง พี่พีทแบวเนอะ เขาบอกว่าอย่าอ่อมค่ะ ปาเร็วคุณแม่พระมาแล้วอ๋อคุณแม่
ลงถวายฝั่งนู้นเนี่ยต้องไปฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ มองพี่พีทนึกว่าน้องพี ง่วงคู่ ง่วงขี้ค่ะไอคิวด้วย สามคน คือตาหนูไม่สู้แสงแล้วอะปกติไม่ใส่แว่น
รูปภาษาที่
พี่แก้มสวยเกิน
ประจำที่เหรอครับ
พระแก้วสวย
สีส้มสวยเนาะ
สีส้มนะลูกนะคนทักกันเยอะมากเมื่อกี้ท่านขอที่ร้อยเอ็ดอีกองค์หนึ่งท่านขอลูกจะทำไงใครทำให้
อะไรเหรอครับ
ท่านตรงเนี้ยแกบอก
พี่ผมระวังคอเสื้อ
ทำอะไรคะ
เขาอยากได้ไปร้อยลงร้อยเอ็ดได้อีกองค์หนึ่ง
ป่ะหลวงพ่อมาแล้ว
อยากได้เลยนะคะ
ลง101
ลง
ลงที่ร้อยเอ็ดให้องค์หนึ่งอ่ะ
ได้ก็องค์
ถวายที่
เนี่ย
สุดท้ายไง
ร้อยเอ็ด
เดี๋ยวอุ้ยดีใจจังมาดู
เอ้ย
องค์สุดท้ายพี่พีชอยากไปพุทธมณฑล
ใครจะไปพุทธมณฑลทำไงอ่ะ
ใช่ก็ถวายเป็นพุทธชินราชแทนหรืออะไรเงี้ย นางงามเก่าแน่เลยไม่ใช่แม่หนู ป้าค่ะ